ขอเบอร์จุใจค่ะพี่น้อง ใจมือขออนุญาต ไปจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนจ้าวันนี้สาวดาพามากินข้าวข้างนอกพี่น้อง มากินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไก่มะระจ้า ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเน้นตีนจ้ะพิเศษตีนไก่พี่น้องพี่ นี่ แล้วก็สั่งตีนมาเพิ่มอีกต่างหาก กระแสบบ่พี่น้องมาเด้อมาแซ่บๆนำกัน ขอสิปรุงแล้วพี่น้อง มา สูตรสูตรสูตรมันมีสูตรจ้ะ อยากกินเผ็ดๆพี่น้องแต่ว่ามันก็กินบ่ได้ข้อยกินเผ็ดบ่ได้ล่ะพี่น้อง ใส่ได้ซ้ำนี่ล่ะ สูตรเคล็ดลับข้อยใส่ขาดใส่เปียก็ญ้อนกินเผ็ดนี่ล่ะ น้ำส้ม ถั่ว คนหลายหลายพี่น้องข้อยต้องรอคิวเดะนี่ มาจ้ะ โอ้ยน้ำลายไหล ร้านประจำข้อยพี่น้องเอ้ย เตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่ คิดอยากพี่น้องสดร้อนๆเนาะลมเย็นๆหนาวๆมื้อนี้อากาศเย็นเด้อจ้ะ ไคแน่อยู่บ่บ่ติดถนนใหญ่ปานใดร้านเพิ่น
ใส่อารมณ์
จวดจาดฟาดบึ้งเลยจ้ามื้อนี้ คิดอยากพี่น้อง อืม ปรุงเพิ่นก่อน
แล้วเมื่อคืนนี่ก็พายางวีซี่นั่นก็จะเบิดเบิ้ลเงินไปหลายบาทนี่น่ะ เออ
คนมากิน
ซื้อน้ำหอมซื้อปากกาซื้อ
สมๆพี่น้อง สมๆหวานๆที่จริงเนี่ยต้องเผ็ดๆแล้วขอลดเผ็ดลงมาแน่
อย่างของคนแน่บุ๊ น้ำหอมไอ้ของมาดามฟินก็ยังใช้ไม่หมดเลยหนูจะซื้ออะไรอีก
มันน่าห้ามกันบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ยิ่งห้ามมันยิ่งยุคือคนว่า
หนูอยากได้ว่ะ เปลี่ยนใหม่บ้างมันว่ะ
อืม แบบแบบ มาจ้ะ
มาดามฟินซื้อมาสามขวดยังไม่ได้ใช้นี่
เบิ่งผักก่อน เออ อะไรค่ะ
ตัวราคาโปรโมท
มาจ้ะพี่น้อง
ไม่มันโปรโมทไงก็ซื้อมาพันเก้าเท่าไหร่วะ
ยกถ้วย ยกเอาเด้อจ้ะขออภัย
แล้วก็แถมไปนั่นอีก แถมครีมทาสีไอ้มัน
มันแนมบ่เห็นเนาะ
โลชั่นมัน
อืม
ซื้อตั้งนานแล้ว ตั้งแต่เดือนมีนา ใช้ไม่หมดมันใช้คนเดียวเราก็เมาพอเราอะ
อืม
ใช้น้ำหอมก็เมาอะ
แบบ
ฉีดให้มันยังเมาเลย
โทรหาโทรโทรโทรถึงหาลูกค้าเบอร์ลูกค้าเนี่ย
เดี๋ยว มันฉีดแม้กระทั่งผมมันคนนี้มันฉีดเลย แต่ที่มันซื้อเมื่อคืนนี่ไม่แพงเท่าไหร่หรอกฉีดได้
อืม อืม กินไป กินไป ลูกเปีย อืม แซ่บ
เกี่ยวไม่เท่าไหร่หรอกมันจะล้มดิเพราะว่าตื้นมันตื้น อืมมันตื้นแล้วลงน้ำลงไป คนตัดคนตัดคนที่แล้วก็ตัดไม่เป็นนะไปตัดข้างล่างไม่ยอมตัด ไหน ให้ ช่างตะป้องตัด เมื่อวานนี้ก็ให้ น้อง
กินผักแล้วล่ะพี่น้อง
พี่สมศักดิ์มาตัด
ตีนไก่ อีพ่ออีแม่ก่อน จะมาค่อยมัก ตีนไก่ ไปจ้ะ ทั้งสอนทั้งตะเกียบ อืม
อ้าวตกลงเจอป่ะเบอร์ ไม่เจอหรอ
ไม่เจอโทรไม่ติดไม่รับ
มะระ
ใจดำ
มันเผ็ดดีดีพี่น้องมันบางบ่ขม
เคยสั่งประจำมาหรอ
กินดูบ่อย
อ๋อถ้างั้นเดี๋ยว
เจี๊ยบมาเอาเลยเจี๊ยบเอ้ย
เดี๋ยวคงมาเอาละ
ไม่เขาโทรมาสั่งด้วยเดี๋ยวมาเอานะทำไว้ให้อะไรมันก็พอไปสวย ใส่กันมา
หลายถุงด้วยใช่ไหม
สี่ถุง
พวกเขาละมั้ง
โอเซเว่นก็ทำงานเซเว่น แค่บอกมาแล้ว
เรามาละมา
จักสิใส่มือจักสิใส่ตะเกียบ
คนนั้นก็ ญาติแฟนหนู
ไหนอ่ะ
ที่มาจากบ้าน
คนไหน
ที่
ขับรถเหรอ
ใช่
ใช่เด็กแถวบ้าน
แล้วปีใหม่ที่จะมาหาที่จะไปหา
กลับมาก๋วยเตี๋ยว
ไม่มาไม่หา
อืม
แฟนทำงานอยู่บ้าน
เอ่อ
แคบหมูกรอบๆ
ด้วย
วัวก็มีราคานะ
ก็คงจะไม่มี
อยู่บ้านนะที่วัวไม่มี
ที่งัวก็มีราคา
ใช่ขายได้ทุกอย่าง
ไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะ ติดงัว
ขายให้เขาขายตัวละตั้งสามแสน
ใช่
ควาย ใช่บ้านมีคุณนะซื้อเยอะแยะ
ขายของตัวละที่ตัวผู้ เริ่มจากซื้อตะกองของ ฝั่งเขาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงจนตอนนี้ไม่มีใครเลี้ยงแล้วต้องเลี้ยงเอง
ขอบ่จุใจค่ะพี่น้อง
ก่อนเอาไปเก็บนี่ไง ทอดลูก
ใจมือขออนุญาต
ควายมันเอง
อย่างที่แกงใส่ข้าว
ปีนี้ก็ได้เข้าเยอะอยู่นะ แฟนก็ตามอยู่
เอาอะไรจ้า
ไปจ้ะ อืม
ทำงานเหรอไม่ทำ
กินก็พอ มี เขาก็เป็น เป็นไม่เยอะ เป็นไปไถนาให้เขา หานาพ่อแม่
อืม
คนก็ไปขวางหอยแก้ว คงไปบ้าง
กลับมากินอีกพี่น้อง น้ำซุปแซ่บ อืม อืม
จุกจะไหน
ตีนเปื่อยๆขออนุญาตใส่มือจ้ะ บ่ไหวอีหลี
ยังจะมาเป็นนั่งมาลงมาหรอ
ไปจ้ะ อืม
สวัสดีค่ะ เอาละ วันเด็กฝืนอยู่ยายเอ้ย ยังพันเห็น คุณก็หูคุณเพราะว่าเก็บทุกอย่างแล้วไปสแกนไปเขาเทียมบุตรค่าของค่าแล้ว
ไป ตีนไก่ยั่วๆอืม
อืม อันไปสแกนเขาอุโมงค์เสียสองหมื่น หมอว่า หมอคน สมองบวม แต่ว่ามันเครียดเนาะ เครียด
น้องผมก็ต้องหัวโต
เพราะว่าเครียดค่าสมองเหรอเด้ค่าเหรอเด้ไปวะ
ขออนุญาตด้วยจ้ะพี่น้องกินบ่สุภาพ
สิบสิบสิบสองมือวะ โอ้ ว่าหูโตเลยอ่อนปวกเปียกทั้งสนเพราะว่าแม่จะเป็นเจ้าหญิงนิทราบอกค่ะว่า
แซ่บพี่น้องจ้า
ไม่รู้พี่ก็ไปหนูพี่ก็ไปดูให้ทุกอย่างไปดูหมอไปดู
เดี๋ยวขอสิขอตัวไปกินตอนเบิดจ้ะ สำหรับคลิปนี้
ยังก็ยังก็
สาวดาพากินมาแซ่บก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อ
ทุ่งตีนไหม เขาว่าเป็นขอบมันน่ะ ไม่ขอบ
ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยเด้อจ้ะ บายบาย
แล้วไปทำให้มันทุกอย่าง กระสงรักษาอีก ทุกอย่างมาสั่งเขาผมว่ากันเนาะเขาแบบ